สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นตากล้องให้ลุงหนูน้อย อันนี้กำลังสิลาบหมูน้ำตก
น้ำตกหม้อหนึ่ง
ส่องเสี่ยวเจ้าอีกกี่หน่อย
สบายดีพี่น้อง มีทั้งตำบักหุ่งทั้งน้ำตก
ตะแล้ว
หมู
เลือกมาเขา
ต้มเป็ด เจ๊เกาเหลา
อ้าวน้องเผือก เผือกเอาไหมเผือก
เผือก
ก็ได้ปเสียกูเลย
เมื่อแล้ว
ข้าวเมื่อของเนาะ
ทางนั้นน้องมวยหลังพัก
สบายดีป่ะลุง มัวขึ้นหนาเนียน
ไอ้ยา
แม่ครัว
แท้ เออ ฮันเดนอย่างเนาะเฮ็ดระบอกฮันสิพังฮันสิพังบนใส่ถ้วยเลย
มีสัญญาณติดแล้วเนี่ย
อีเผือกออกแม่
มาเอาน้องเผือกหน่อยร้อย
สัญญาณนี้ก็บอกเป็นสี่สีแล้วบัดนี้ เอาไม่เป็นอย่างนี้ตามที่จุดเนี่ย
ข้าวคั่วเฮาไปใส่เบิดมันมีอยู่
แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอ
อืม
อย่าบอกนะ
ค่ะ
น้ำตกบ่มีข้าวคั่ว
กระปุกอันนั้นเนี่ยกลมๆเลยเฮ้ย
ก็ได้
ผมใส่
โดย ฮะ
คือบ่เห็น
ปุกอะไร
เบิ่งข้างในดู
พวกนี้มันกล้วยมันกินมะขามมาหรือว่าเดี๋ยวนี้
สงสัย
อย่าบอกนะบ่มีข้าวคั่ว
ยาไปหาด่วน
โอ้ยเบิร์ดเฮ้ย
พอพอสำนึก ใส่
สั่น เดี๋ยวต้องเกี่ยวข่าวตรงนี้ครับ
เกิดเกิดเหตุบ่คาดคิดนะว่าครอบครัวเกือบเบิร์ดบ่
เอามีดมาให้ดูมีดมีด
เอาร้อย
มันหน้ามันแข็งแท้
อยากกินหมู ว้ายลุงกินหน่อยเอ้ยตักให้แล้วฉันเอาถ้วยลุงไว้ไว้
ตักเอาแม่ ความประทานเด็ก
เดี๋ยวลุงนะ บ้าตัวจะมาใบใหญ่แท้
มาจะมาใบใหญ่แท้
เอาใบน้อยหน่อยน้องเฮ้ย หัวไปทางไอ้มวยผู้สวยน้ำเจ้าเนาะ
ใบนี้ก็ได้
อืมใบน้อยก็ได้ เอาไหม เธอน่ะตักเลยเฮ้ยหันร้านเออ สองสาวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ย
เกี่ยวเขาแล้วแล้วเฮ้ย
แล้วแต่ตัวเรื่องคุณอา
เออ
ยังตัวเขียว
โอ้
ยังหน้าซากกว่าหลอง
เนี่ย สิแล้วเลย
ลายบนูพ่อบ่
เออพ่อพ่อ เอาละมา อืม
มันแค่มันเรื่องกับเกี่ยวอีกประมาณสามสี่เสาเขาแล้ว
อืม
ใส่มะนาวลงไป
สิไปหน้าเอาหัก
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืม
ไปเลยมาเว
อืมคือไปหากินข้าว
ไปมาแล้วสิมา
มาจากจะมาแหวกอีกบ่
แม่มาเลยสิมาเว
อืม นี่ไหม ต้มเป็ดอ่า
ต้มเป็ดค่ะ
ดูสิต้มเป็ดกับ
ต้มเป็ดใส่คือว่าน่ะนะ
น้ำตกหมู
ฮะ
ต้มเป็ดใส่คือ เป็ดจักโตยายอันนี้เจ๊
สามพี่น้อง
เป็ดสามโต
ก่อนอื่นกาขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ที่ support เนาะอาหาร
ขอบคุณหลายๆจ้าที่เลี้ยงอาหารทีมงานเกี่ยวข้าวเนาะ
มาเลี้ยงทีมงาน เกี่ยวข้าวพี่น้อง ขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยค่ะเด้อ
ต้มเป็ดปะทะน้ำตกหมู
มันจะเข้ากันไหมคะ
อันไหนจะหมดก่อน
จะได้กับเขาเลยแหละ
ผงนัวเยอะๆแข่งเจ๊เกาเหลาต้องใส่ผงนัวเยอะๆ นั่น
บ้านบ่มีทะเลเกี่ยวปะ
นะ
ทะเลสุกบอย
สุกแล้วค่ะรอ รอฟังไฟหมด
อืม
ใส่พริกเยอะๆเผ็ดบอก
จะได้กินไม่เปลือง
ข้าวคั่วลงไป
แจ่ว
หมด
อืม
ก็อายุ
ต้มเป็ด ก็ต้องก้อยเด้อ
ก้อยบ่ต้องก้อยลายยายเอ้ย
อ่ะไม่หมดละ
อืม
แล้วเรือไปถั่ว
อืม
ใช่เพื่อนเนาะ
ก้อยแล้วก็แบ่งเอาผู้ละบ่วงค่ะ
ต้องใส่น้ำด้วยหลาย
มันจะบอกเพชรนะ
น้ำตกหมู ข้าวคั่วหน่อยเกิน ตามด้วย ต้นหอมผักชี
หอม ยังนึ่งข้าวต่อน้องเอ้ยยานบ่พอกินว่าซั่น
โอ้ยอีเผือกน้ำลายไหลแล้ว มึงเห็นตุ๊ดน้ำตกหมูป่ะ หืม
หอมเด้มันว่ะ
น้ำตกหมูพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ
มันก็สิหอมพอแห้งแล้วนะ
โอ้ยนี่ผักเสริม เสริมลงหน่อยหนึ่ง
อืม
สุดยอด
แซ่บแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเราจะตำบักหุ่งพี่น้อง
เฮ้ยเราค้อนน้ำปลาด้วย
อันนี้บอยน้ำปลาอันเป็นน้ำเกลือ อืมอีดี
มันเค็มบ่กินหน่อย
เค็มอ่ะ
มันก็เขียนบอกว่าน้ำเกลือ
อืม
เออ
อืม
ส่วนผสมก็มีแต่เกลือ
ซีมึงดูเจ๊มันเป็นอะไร
มันบริรสชาติน้ำปลาอะไร
บะ
แต่
บะ
อืม
จิ้มแล้วนะ
มันก็บอกว่าน้ำเกลือนี่ถ้าไปเบิ่งนี่
อืม
เค็ม
อืม
อืม
รับรอง อากาศดีแล้ว
ไม่ใช่แหละ นี่ น้ำเกลือปรุงอาหาร มันก็บอกว่าน้ำเกลือไม่น้ำปลา ส่วนผสมก็มีแต่เกลือกับน้ำ เดี๋ยวนี้
ใส่น้ำเกลือลงไป
ปลาโต
แซ่บแซ่บ
หมูน้ำตกกับหม้อหนึ่งต้มเป็ดกับหม้อหนึ่ง
ได้
รอตำบักหุ่ง
เราตำบักหุ่งพี่น้องบัดนี้ ถ้า
เผือก
ถ้าทีมงานเกี่ยวข้าวขึ้นมา
ออกมาเผือก รอให้เขาเจ้าขึ้นมา
จั่งตำ
จังนั้นเนาะ
เดี๋ยวจะตำเครื่องมาถ่า
มันจะบอนั่นเนาะ
อืม จั่งบ่สุก
แซ่บแล้ว
รับรอง เอาเคยโขกบ่
โขกโขกใหญ่มาก
พี่ ยายทางหลังเอาพี่
ไป หอมลายนะรับรอง สีสันจะแบบ หอมบัวเด้
เออ
นี่ค่ะ
ตำพริกถาพี่น้อง ตำพริก รอ
ตำจะโขกสองโขก
ก็มังหงซื้อมือบะหมี่
มึงลงไปรีวิวคนงานอยู่เลย
ฮะ
มึงนะ
หืม
มึงลงไปรีวิวคนงานกัน
พอแล้วกินแล้ว
อ้าวผมอยากไปเยอะอยู่ ไอ้ทำแม่เบิ่งคนงานทำอะไร
เดี๋ยว เออเดี๋ยวตำเครื่องมาแยกไว้ดีกว่า ใส่หน่อยนะ
ทานขนาดกันหูเลย
ตำเครื่องไว้ถ่าพี่น้อง รอส้มตอนตำบักหุ่งบัดนี้
ป้าตัวน้องมีจัดหนัก อีเฮ้ยมึงเปลี่ยนเสื้อติ ฮะ
มันห่อนแกจะขย่า
อืม
หนุนน้ำตกหมูต้มเป็ด อืมต้มเป็ดเจเกาเหลา
<laughs> แซ่บแน่นอนพี่น้อง
อย่าบอกว่าใส่โออิชิ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับเด้อ ที่ support เรื่องอาหารคนงาน แล้วก็ขอบคุณเอื้อยทางเยอรมันครับผม ที่ support คือกัน สองพัน บาทเนาะ เอ๊ะคือหิวข้าวเฮ้ย อืม
เดี๋ยวจะตำเครื่องไว้เดี๋ยวรอ ใส่ไปแล้ว
ผงมหัศจรรย์
สามช้อน
พอไม่ต้องใส่หลาย โอ้ เอาลิเอาลอนี่
เดี๋ยวจะไม่แซ่บ
อืม ขาวจูนพูนนี่ น้ำปลาแดกเจ้เกาเหลาบ่ มันน้ำมายุ
ใส่แล้ว มีอยู่ขวดน้อยมันเป็นเบิร์ดแล้วบ่นี่
ของเฮาเด้ซะ
เดี๋ยวในขวดของเฮานี่
ของเฮาเออ ของเฮาก็แซ่บคือกัน บ่โฆษณาดอก
จะตำสองโคก คนงานขึ้นมาแล้วบ่
ยัง
เดี๋ยวปรุงไว้เดี๋ยวมากับซุปซุปซุป นี่มักนาวเลยคืออย่าไปไปเอามักนาว
แนวกินนี่แม่ เฮาก็คิดว่าอยู่ได้
อ๋อไปแล้วแหละตอนตักนะแม่นอยู่มีแต่ยันบ่พ่อพ่อบัดพูดบัดเขากินแล้วมันมีแต่เรือเรือเรือ เทื่อเทื่อก็บ่เคยว่าบ่นั่นนะ เราจักเริ่มมันนี่ก็ มาเกินคาด
อืม
บ่เป็นหยังกินบ่อิ่มก็พอส่ำนึงเดี๋ยวรอบบ่ายค่อยย่อ อาหารว่างเฮาก็มีอยู่
รอบ รอบบ่ายแก้มือใหม่เว้ย บ่พอดอกแม่ น้ำตกหมูก็น้อยเดียว
กูบักกิดีก็บ่ได้นั่นเลย
อื้อขออภัยนำหลายๆ เตรียมบ่ทัน บ่คิดว่าสิมาหลายปานนี้ อืม ไม่พอแก
บ่เป็นหยังมันไม่กินตลอด เดี๋ยวช่วง กินอันนี้เสร็จเดี๋ยวก็มีของว่างต่ออยู่
อืม
ผัดหมี่กับผัดซื้อมาสี่โล คันว่าบ่นั่นก็
ไหวไหมไอ้หมวย
มีผู้ไปเอาลูกตื่นมา
อิหยังอันนั้นน่ะหมากหุ่งบ่เฮ้ย
เนาะ
สิเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเอาไว้
ยาว่าปาดไว้เบิ่ง
สินึ่ง
บ่นึ่งก็จะไว้แกงมื้ออื่นก็ได้แกงใส่ไก่ใส่
ลงทอนน้ำปลาแดกน่ะ
น้ำปลาร้าของเจ๊เกาเหลาหมดแล้ว
อืม มึงไปปรุงมาใหม่
ตามในน้ำปลาร้าเรา
อืม
เพื่อนไพ่มีหมึงหน้าเขาจะไปเอา
อันสิบ่พอบ่
บ่ต้องดอกบ่ต้อง พอแล้วเฮ้ย
ตำนัวปลาร้า มะนาว
โอ้ยหอมเด้ พี่น้องหิวข้าวเลยเด้อ ฉันขออนุญาตนะ
ขออนุญาตตัก
ฉัน ฉันขออนุญาต ฉันขออนุญาตตักต้มเป็ดก่อนจ้า
น้ำอารมณ์
มีเกาเหลา เครื่องในมันอยู่สาย หืม
ลูกกูกินหมด
ลูกมึงกินหมดใช่ไหม
ตาม ตามมา
อีเกาเหลา ดากมันอยู่ไสอีเกาเหลา อืม ดากมันอยู่ไสพี่น้อง
มันไม่มีดาบ
เราสิไปปั่นกินก่อนก็เด้อ มันต้มเฮิงอยู่บ่วะ
ผสมคือสิบเปื่อยเนาะ
อืม
ลองซีมดู ไข่เป็ดบดเถามันก็ต้อง
ตำโลดเฮ้ยตำโลด ตำเลยตำเลย
เข้ามาแล้วบอ
เออเดี๋ยวเขาขึ้นมา
ไม่ยากเอามาเตรียมตัก
เผื่อจะตำแล้วเขาก็ย่างขึ้นมาฮอดก็พอดีตักเลยเฮ้ย เกาเหลามาไข่ล้างเป็ดอยู่สาย เกาเหลา อีนาวเมืองเอา <laughs> ดีนะที่มึงเหลือใส่มาให้กู เฮ้ยมันเห็ดแจ่วมาให้ครั้งแหน่บ่
บอกกับมาก่อยแล้วมาก่อยนะครับ
อ้าวอีนาว ก็ได้เห็ดแจ่วมาให้คักแน่ พี่น้องปองปายข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าว ข่อยไปกินเจ้าก่อนเจ้าเด้อเฮ้ย จำเลยเด้อ โอเคพี่น้องมาเฮานี้ก็จากลากันเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจทีมงานหลายๆกินบ่อิ่มก็กินน้ำหลายๆเด้อจ้า อ้าวไปบอกนั่นน่ะรถเดิมซะอีแม่วะ แม่ กินบ่อิ่มก็กินน้ำหลายๆ ไม่ได้ซ่อนะ บ่สอก็ต้องสอนะอุ้ย บ่วงล่างบ่หล่อเด้อน้องมวย
ว่ามันอยู่ในอันนั้นในกระต่ายแล้วมันขี้ฝุ่นกระตา